วันนี้เซลเต้ยจะพามาชมนะครับสต็อกรถของอีซูซุซอแสงมงคลครับ แล้วจะมาแนะนำว่ารุ่นไหนที่ขายดีสุดนะครับแล้วมีรถพร้อมส่งนะครับ วันนี้เซลเต้ยจะมาพามาดูนะครับ ไปดูกันเลยนะครับรุ่นแรกนะครับสี่ประตู L นะครับเราจัดทรงหล่อๆลงล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าสนใจสี่ประตู ตัว L เกรดเตี้ยนะครับ สองจุดสอง Max Force แต่งหล่อๆพร้อมจบนะครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับติดต่อเซลเตอร์ได้นะครับที่สุซอแสงมงคลสำนักงานใหญ่สายเซียหรือช่องทางต่อ TikTok หน้าโปรไฟล์นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอีซูนะครับ ตอนเดียวนะครับใช้เงินออกรถเพียง เก้าพัน บาทนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะรถไปบรรทุกใช้งานนะครับสนใจอีซูนะครับติดต่อเซลเตอร์ได้นะครับที่สุซอแสงมงคลสำนักงานใหญ่สายเซียหรือช่องทางต่อเบอร์โทรหน้าโปรไฟล์นะครับรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นนะครับสี่ประตู Z ยกสูงนะครับเอามาโหลดแต่งยีราฟแคระนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่จะออกรถอีซูนะครับรถกระบะนะครับมีส่วนลดครอบครัวอีซูให้ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอีซูนะครับติดต่อเซลเตอร์ได้นะครับที่สุซอแสงมงคลสำนักงานใหญ่เซเซียหรือช่องทางต่อเบอร์โทรหน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะครับมี Active นะครับใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสี่ประตูยกสูงเกรด L แต่งยีราฟแคะโหลดเตี้ยจดทรงหล่อๆนะครับใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับจะออกแคป S แต่งหล่อๆนะครับใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแคป S แต่งหล่อๆจัดทรงให้เรียบร้อยสำหรับลูกค้าประวัติดีที่จะออกมิวรุ่น Elegant นะครับใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสี่ประตูแคปสี่ประตู S นะครับแต่งหล่อๆโหลดเตี้ยให้เรียบร้อยจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะออกรถสี่ประตู แซด พี ไปใช้นะครับ สำหรับลูกค้าประวัติดีใช้เงินเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะออกมิวทุกรุ่นนะครับมีส่วนลดครอบครัวอีซูให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะจองรถนะครับจองออนไลน์กับเซลเต้ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผ่านบัญชีแบงก์กรุงเทพ บริษัทอีซูซอแสงมงคลนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ มิว เอ็กซ์ รุ่น อาร์ เอส นะครับใช้เงินออกรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอีซูครับอยากทดลองขับ หรือว่าจะจองนะครับติดต่อเซลเตอร์ได้นะครับทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า แปด เก้า ครับหรือมาหาเซลเตอร์ได้ที่บริษัทอีซูซอแสงมงคลสำนักงานใหญ่สายเอเชียนะครับ วันนี้เซลเตอร์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ